ถามกี่ท่อนครับท่อนเดียวก่อน มันไม่เท่ากันนะผมว่าเอาทีละท่อน
ความถี่นะเขียนให้ด้วย83มาวัดเหล็กอ่ะ ไม่ลืมว่า เราสอบถามมาเท่าไหร่ครับ
จิโกก็
วัดตรงนี้นะตัวเลข
กำลัง เหล็กนะคะ เราดูความแตกต่างนะคะทุกคน จากเดิมนะคะก็จะเขาเรียกว่า ต่ำนะคะ อันนี้ก็ยกขึ้นมาใหม่ อะไรที่นะคะช่างใหญ่ทำได้ช่างใหญ่ก็จะทำเอง ถ้าเราจ้างช่างนะคะเดี๋ยวนี้ค่าช่าง ค่าแรงก็แพงนะคะ อันไหนที่ช่างใหญ่ทำได้ช่างใหญ่ก็จะทำเองนะคะ หนึ่งก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ แค่เราซื้อของมานะคะเราก็ทำเองนะคะ
อะไรนะฮะ เท่ากันหมดใช่ไหมครับ
วันนี้ก็เห็นป้าบอกว่าพาน้องน้ำมนต์นะคะไป นัดหมอฟันอีกแล้วนะคะ ก็ น่าจะเป็นครั้งที่3นะคะที่หมอนัดนะ FC ก็ออกไปแล้วนะคะ โดยมีนะแอดแนนนะคะขับ น่าจะไปรถเบาหุค่ะ
4 เมตร 50อยู่ไหน
ตรงนี้ครับ
อ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะแอนก็อยู่ที่เซเว่นนะคะ วันนี้ก็มา นำซองข่าวมา ก็เป็นซองอินเทอร์เน็ต นะคะมาชำระหนี้นะ ค่ะเป็นอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะตัดนะคะ FC ลืมมาชำระเน็ตนะคะก็ มาคนเดียวค่ะแล้วก็ ซื้อของไปฝากน้องฟางนะคะนี่นะคะวันเสาร์เนาะเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดบ้านม่วงนะคะ นี่ ค่ะอันนี้ก็มาคนเดียวนะคะพอดีชวนน้องฟางน้องฟางก็ไม่มาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องลุยคนเดียวค่ะพี่น้อง น่าจะเป็นวันพระวันโกนหรือเปล่าเนาะนะคะ ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะนี่ เรามาเจอขนมครกนะคะ สวยมากเลยนะคะซื้อขนมครกไปฝากช่างใหญ่นะคะก็เป็นขนมต้มนะคะ เรามาเจอข้าวโพดปิ้งนะคะ
สวยด้วยวันนี้น่ะ
พอดีเรามาเจอมะม่วงนะคะสวยมากเลยนะคะ
ค่ะน้ำดอกไม้ด้านบนนะคะข้างล่างเป็นแก้ว
ใหญ่มาก ดูฮะอุ้ยแตงโมก็สวยนะฮะ เดี๋ยวซื้อลูกชิ้นไปฝากสวก่อนนะคะ เอ้า เอ็ดเปรี้ยวหัดขับรถใบยาง นู่น โอ้โห เอ็ดเปรี้ยวหัดขับรถใบยางพี่น้อง ค่ะ เมดูแม่เจ้าขับรถแล้ว
โชเฟอร์มา
เร็วแล้วโชเฟอร์ใหม่แล้ว โอ้มิ้นมาดูแม่หนูขับรถเนี่ย
พันไม่ได้
เนี่ย
พันไม่ได้ครับ
แม่หนูขับรถอะลูก
รถบ่มีเบรกเด้อรถบ่มีเบรกเด้อนั่นน่ะ
มานี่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 โอ้ดูแม่เห็นแม่ไหมเห็นแม่ขับรถไหมลูก เออ เดี๋ยวอย่าไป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 
ไปสกลนครก่อนเลย
โอ้โห เดี๋ยวผู้โดยสารไปด้วยครับ โอ้โหเป็นไงเป็นไงใบยางขับง่ายไหม
โอ้
ระวังระวังลูกระวัง
ไปหาลุงพันธุ์
เอาเยอะนะฮะ
ขึ้นเหนือเลย
พวงมาลัยเผาเยอะนะครับผม
โอ้โห
ก็จะได้กล้ามนิดนึงนะพวงมาลัยนะ
นะครับเพื่อนครับ
มีความแตกต่างกันเยอะ
นี่มินมาตามแล้วมินนะ
โอ้โหมินมาตามแม่แล้ว
โทรศัพท์อยู่กับเปรี้ยวครับ
อ่ะ
แค่นี้ชิวๆ
เดี๋ยวดูใกล้จะเสร็จแล้วนะ
ย่ากินข้าวแล้วบอก
มุงหลังคา
กินข้าวยัง บอก ถ้ายังไม่กินก็จะได้ไปซื้อส้มตำมากินไป
มินสวัสดีครับมิน
บอก อ๋อให้ ของ FC น่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินส้มตำเนาะ
เอาไม้ไปไว้กับลุงพันธุ์
โอ้ใกล้เสร็จแล้วนี่ เชื่อมเหล็กใกล้เสร็จแล้วสวยเลย เป็นไงแอดมินเปรี้ยว ขับง่ายไหม
ก็ธรรมดา
เอ็นไง
เย็นก็เย็น
ทำไมไม่ขี่เลาะโน่น
เราเห็นงานกับ
เออทำไมไม่วนเลยอ่ะวนไปจากนี้
เราไม่ได้ภาพเลย
<laughs>
น้องมินเนาะเอาแต่แล้วเรามาเนาะ
โอ้โห สุดทึ่งเลยฮะสุดทึ่ง
มีอะไรให้ช่วยดำเนินการเพิ่มเติม
<laughs>
ไปไกลๆเลยปะ
ไหมครับ
เอาแล้วพี่น้อง
ไปไกลๆเลย
ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วนะช่างไม่มีเพื่อนเล่นแล้วนะ โอ้ยร้องไห้แล้วพี่น้อง ร้องไห้แล้วคุณพัน
ไปไกลๆ
ไม่มีเพื่อนเล่น
บอกลุงช่างนี่ลูก
ผมเฮ็ดนั่นมันแก้มาได้เลยพี่
มีนบอกว่าไม่มีเพื่อนเล่น
ลุงช่างไม่มีเพื่อนเล่นแล้วนะ แอดมินบอกลุงช่างไม่มีเพื่อนเล่นแล้วลุงพันจะกลับแล้ว <laughs> เอา ยาเป็นอะไร
มันไม่พอดีเนาะ
เดี๋ยวมันจะได้นั้นสังกะสีลูกอันตรายอย่าไปใกล้สังกะสี
ฮ้อน เห็นฮ้อนกับฮ้อนอยู่เดียวพละว่างโมย
เอาเพื่อนเราจะไปไหน
เออ
ใส่กับเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยไปไหนนี่เพื่อน
เราลืมโทรศัพท์
น่าจะเหนือละพ่อ
เออ
ไม่
อ่ะ
ถ้าร้อนกับร้อนอยู่ด้วยกันจะได้วางมวย
นะ
เย็นกับร้อนอะไรอยู่ด้วยกันมันพอดี
เออ
เอาถ้าวางมวยก็ดีนะเราวางไว้
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วหยอกกันแล้วหยอกกันแล้วข้างบน
เวลาเขาวิ่งเข้าเขาก็วางมวยไว้เห็นบ่
ลุงพันธุ์
ครับ
เจ้าบอยู่ ช่างใหญ่มีเพื่อนแล้ว นั่นไงลุงวางไง ลุงวาง
อยู่กับผู้กองหวางไม่ต้องห่วง
เจ้า มีเพื่อนแล้วนะ
ขนาดลูกชายพ่อยังนี่เลย
<laughs>
ไม่ออกมาเลย
โอ้ลูกชายย่าชิไม่ออกมาเลย
ยอมแล้ว
มินขับรถมินขับรถ
อุ้ย แอดมิน
จับพวงมาลัยหน่อยจับพวงมาลัยหน่อย
โอ้โหมีน้อยคลองแล้วพี่น้อง
อ้าว
โอ้อยากขับรถตั้งแต่เด็กเลย จัดไปจัดไปลูกจัดไป
เอาเลยมินเลยมุ่งหน้าขึ้นเหนือเลย
นี่นะก็ขึ้นโครงนะใกล้เสร็จแล้วนะคะ FC ใกล้จะได้มุงแล้ววันนี้น่าจะได้มุงแล้วไม่งั้นฝนจะตกนะ เมื่อกี้ไปบ้านม่วงมาก็โปรยๆนะฝนตกโปรยๆนะอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ